สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับปัจจุบันอายุ 30 ปี ประกอบอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษนะครับผมด้วยความที่ว่าผมเนี่ยทำงานค่อนข้างที่จะมากนะครับทำให้1ครับพักผ่อนไม่เพียงพอครับ2คือทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ครับแล้วก็3ครับเกิดความเครียดครับผมซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลทำให้ผมอะเวลาตื่นนอนขึ้นมาน้องชายครับไม่เคารพธงชาติครับไม่เคารพธงชาติครับผมเรื่องบนเตียงของผมนะครับก็รู้สึกว่าน้องชายของผมนั้นมันแข็งตัวไม่เต็มที่ครับผมและที่สำคัญครับไม่เสร็จกิจด้วยนะครับผมก็เลยเกิดความเครียดแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองมากเลยครับก็เลยไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะครับทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับก็ไปเจออยู่ ad Facebook หนึ่งครับสนใจครับก็เลยมาทำที่นี่ครับ โปรแกรมที่ผมเจอมาก็จะเป็นโปรแกรม Alma Duo นะครับผม โดยก่อนที่จะทำการรักษาที่นี่จะมีการตรวจสุขภาพกันก่อน ซึ่งจะตรวจร่างกายโดยเครื่องสแกนร่างกายอย่างละเอียด และตรวจหลอดเลือดด้วยเครื่อง ABI ครับ หลังจากตรวจสุขภาพเสร็จก็จะมาปรึกษากับคุณหมอต่อ สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ
ครับผมก็อยากจะสอบถามว่าโปรแกรมที่ว่าเนี่ยคือมันจะถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะเจ็บไหมมันจะมีผลข้างเคียงอะไรต่อการทำไหมครับคุณหมอ
ครับสำหรับผลข้างเคียงหลังทำนะครับก็จะไม่มีนะครับแต่ระหว่างทำเนี่ยคนไข้อาจจะรู้สึกบ้างนะครับที่บริเวณผิวหนังหรือรู้สึกหน่วงเข้าไปด้านในนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ถึงกับเจ็บอะไรนะครับคนไข้หลายท่านก็ไม่เคย
ครับ อืม
complain เรื่องนี้นะครับ
อืมครับผมก็แค่ว่าอยากรู้สึกว่าหลังจากที่ผมทำไปเนี่ยคือคุณหมอแนะนำว่าจะต้องงดกิจกรรมทางเพศหรือว่าควรจะต้องงดทานดื่มอะไรเป็นพิเศษไหมครับหลังจากทำ
ครับ โดยทั่วไปหลังทำนะครับมันจะไม่ได้มีผลอะไรที่รุนแรงนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยงดเว้นกิจกรรมทางเพศประมาณ
อืม
24 ชั่วโมง
อื
หลังทำเพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมาจากเครื่องจริงเราจะได้แยกออกนะครับว่าปัญหานี้เกิดจากเครื่องหรือว่าปัญหาเกิดจากการมีกิจกรรมที่อาจจะรุนแรงเกินไปอะไรแบบนี้แล้วมีการบาดเจ็บนะครับ
ม อ๋อ ครับผมอันนี้ผมอยากสอบถามเพิ่มเติมว่าถ้าหลังจากทำแล้วอะครับมันจะมีผลดีขึ้นแบบเห็นผลใช้เวลาในการฟื้นฟูนานไหมครับ
อืม ครับคือกลไกหลักของเครื่อง shock wave นะครับต้องบอกเลยว่ามันคือการซ่อมแซมหลอดเลือดที่เสียหายนะครับดังนั้นเนี่ยผลมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดแน่นอนเส้นเลือดเราไม่สามารถที่จะซ่อมได้ในครั้งเดียวที่มาทำนะครับมันก็จะกินเวลานะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ
อืมครับ อืม อือฮึ
4-6 สัปดาห์หลังทำนะครับแต่สิ่งที่อาจจะสังเกตได้ก่อนเลยนะครับก็คือความไวต่อการกระตุ้นเพราะว่ามีการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นอันนี้มันสามารถกระตุ้นได้เลยทันทีนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการไวต่อการตอบสนองนะครับหรือมีการแข็งตัวตอนเช้าหรือเคารพธงชาติที่ดีขึ้นนะครับอาจจะเจอในบางคนนะครับ
อืม อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อมันก็จะส่งผลต่อกิจกรรมทางเพศว่าอาจจะมีความถึกขึ้นมีความอันนี้ด้วยหรือเปล่าครับคุณหมอ
จริงๆแล้วเรื่องของ การชะลอการหลั่งเนี่ยครับตัว
อะฮะ
shock wave เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงนะครับอันนี้เราอาจจะว่าความคาดหวังในเรื่องของผลด้านนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักนะครับจะเน้นในเรื่องการแข็งตัวมากกว่านะครับ
ครับ อืม อ๋อการแข็งตัว
ครับ
ได้ครับผมก็ขอบคุณมากครับคุณหมอ นอกจากนี้คุณหมอยังบอกถึงจุดเด่นของเครื่อง Alma Duo เพิ่มเติมอีกด้วย ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพจากประเทศเยอรมัน สามารถส่งคลื่นการรักษาเข้มข้นได้ถึงระดับ 135 มิลลิเมตรครับ จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาได้ดียิ่งขึ้น
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกไม่เจ็บเลยครับแต่กระจี้ดีครับ
ปวด อืมครับ
อ๋อก็รู้สึกว่าตอนแรกอาจจะเริ่มกลัวๆเสียงนิดนึงครับว่าเสียงค่อนข้างจะดังแต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าคุณหมอมือเบาครับทำสบายแล้วก็ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้นเลยครับก็เคลิ้มและฟินบางทีแอบหลับได้เลยครับผมครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหานะครับน้องชายไม่แข็งนะครับก็แนะนำนะครับที่นี่เลยนะครับผม Dr. Story Clinic นะครับผมโรงพยาบาลรวมใจรักนะครับผมสุขุมวิท 62 ครับเดินทางก็ง่ายนิดเดียวครับติด BTS บางจากนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยครับที่เพจ Dr. Story Clinic นะครับผมศูนย์สุขภาพคุณผู้ชายได้เลยนะครับ